ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะท่านชายรณพีและก็คุณเพียงขวัญจะอยู่เป็นเกียรติกับเราก่อนในการเปิดงานอย่างเป็นทางการกับเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ 13 หวานไหมคะ หวานไหม หวานมากเลยนะคะ นี่เทศกาลเที่ยวงานวัดนะเนี่ยไม่ใช่งานแต่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้ให้เซ็ต เวทีแป๊บหนึ่งค่ะ และในลำดับนี้นะคะเราจะมาเริ่มสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวท่านชายรณพีแล้วก็คุณเพียงขวัญจะมาเป็นเกียรติกับเราด้วยนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญผู้ที่จะมาร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสมาพรคำชาย ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทสยามรีเทลเดเวล็อปเมนต์จำกัดผู้บริหารศูนย์การค้า fashion Island ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดขอเรียนเชิญค่ะ และลำดับต่อมานะคะท่านที่2ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณอนิชาด่านสิริไมตรีผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดศูนย์การค้า fashion Island ให้เกียรติขึ้นมาร่วมทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะวันนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะขอเรียนเชิญคุณสุภาเขียวสะอาดผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นมาร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรารอผู้บริหารทั้ง3ท่านนะคะเดี๋ยวจะอยู่ประจำตัวคัทเอาท์นะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้บริหารนะคะสับคัทเอาท์ขึ้นค่ะเพื่อเป็นสัญญาณพิธีเปิดนะคะกับกิจกรรมงานเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ 13 เดี๋ยวเรามาเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะงานเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ 13 นะคะเที่ยวงานวัดสัมผัสตลาดยุค 60 บนถนนสายแรกของประเทศก็ได้เปิดกันเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้วันแรกนะคะมากันได้เลยจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้ 11 วันเต็มกับกิจกรรมของเรานะคะเดี๋ยวตอนนี้เรียนเชิญถ่ายรูปบนเวทีกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนถ่ายภาพนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารทั้งทางศูนย์การค้า fashion Island และก็ทางผู้สนับสนุนใจดีของเรากับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน